สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ลูกปัดกำลังจะไปเปย์ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ลาดหลุมแก้วค่ะ ก็เลยนำรถหล่อๆคันนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะ คันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้หน้าขาวอวบเนาะอันนี้ขอตั้งชื่อว่าน้องขาวอวบนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้สีขาวนะคะ จากหน้าเดิมๆจะเป็นสีนี้ นี่รถเราเดิมๆนะคะ รถเดิมๆเลยจะเป็นหน้าสีดำแบบนี้ค่ะ หน้าจะเป็นสีดำขั้นตอนลูกปัดก็คือจะถอดชุดกันชนหน้าดำเนี่ยค่ะเอาไปทำสีนะคะ แล้วก็หน้าเดิมเนี่ยเขาจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นโบแบบนี้นะ เป็นโบอย่างนี้เลย แล้วก็กระจกจะเป็นสีดำแบบนู้น นี่กระจกหูช้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รถเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยเผื่อลูกค้าอยากรู้ว่ารถหน้าตาเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แปลงโฉมนะคะ จะเป็นล้อหน้าดำแบบนี้แล้วก็ยางจะเป็นไซส์ยางเล็กค่ะ205ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นยางและแม็กและเป็นยางแล้วก็เป็นแม็กล้อกระทะแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งลงจากเทรลเลอร์เลยนะคะ เราก็เลยมาเนรมิตทำ แปลงร่างเขาเป็นคันนู้นค่ะ นี่คือการแปลงร่างนะคะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้ลูกปัดแต่งอะไรไปบ้าง ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็จะเป็นกันชนหน้าค่ะทำสีนะคะ แล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกด้านล่างให้นะคะ เพิ่มไฟตัดหมอกแล้วก็ใส่ ชายกันชนล่างแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกปัดสั่งจากศูนย์ให้เลยนะคะ พร้อมหูแดงอันนี้นะคะ เสริมความหล่อความเก๋ไก๋แล้วก็ใส่คิ้วตัว C แต่ว่าถ้าไม่มีคิ้วตัว C ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะ ไม่ใส่ก็สวย ไม่ใส่ตรงนี้ก็ดูหล่ออีกแบบหนึ่งก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะคะ โลโก้ค่ะ หน้ารถนะคะ แล้วก็ใส่โป่งล้อให้ โป่งล้อตัวนี้ก็สั่งของศูนย์ให้เหมือนกันนะคะ เป็นของแท้เหมือนกันนะ จากศูนย์เลย แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้ลูกปัด สั่งซี่ครอบกระจกแล้วเอาไปทำสีแล้วก็ใส่ครอบให้เพื่อที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะ แล้วก็แม็กยางตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นแม็กยางตัวนี้ 26575 ล้อจะอ้วนหน่อยนะคะ 26575 R16 ใส่กับยาแม็กลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้ยกนิดหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าใส่ 275 ต้องยกนะคะ ยกแล้วก็รถก็จะดูทรงแบบจัดทรงหล่อขึ้น หมายถึงว่าตัวจัดทรงเขาจะเสมอกันจะสวยหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์รอบคันค่ะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงหรือใส่ชื่อใส่อะไรเพิ่มเติมได้ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ ให้ใส่เป็นชื่อหรือว่าเป็นร้านลูกค้าได้เลยค่ะ เป็นบันไดข้างค่ะ บันไดข้างตะแกรงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงนะคะ แน่นหนาค่ะ ขึ้นไปเหยียบไม่มีตกไม่มีหักไม่มีเคลื่อนนะคะ roll bar และถาด rack ค่ะ นะคะ กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายพร้อมห่วงสีแดงนะคะ คันนี้ ภายในเดิมๆไม่ได้แต่ง เรามาดูภายในเดิมๆที่ยังไม่ได้แต่งกันนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่จอนะคะ จอใส่เป็นจอใช้จอเดิมๆแบบนี้เลย จะเป็นแบบนี้ค่ะ เกียร์ออโต้ของเรา นะคะ ใช่ อันนี้ลูกค้าเริ่มดาวเริ่มต้นได้ที่ 5% เลยนะคะ 5% ผ่อน 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีได้เลย แคมเปญเราดีมากๆเลยนะคะ 5% ขอแค่ลูกค้ามีเครดิตดี ประวัติดี ดาว 5% ได้เลยคันนี้ก็ดาว 5% เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเครดิตดีมากเลย ก็คือดาวเซ็นวันเดียวรู้เรื่องรู้ผลเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังลังเลอยู่ว่า จะซื้อได้ไหมจะกู้ผ่านไหมไม่ต้องลังเลนะคะ แคมเปญเราดีจริง แล้วก็สนับสนุนการขายค่อนข้างเยอะนะคะ โทรมาสอบถามลูกปัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 081-641-4576 ค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการใส่กันชนหน้าต้องการรถถ้าใส่กันชนหน้ามันก็จะหนักนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็คือขับเบาๆนะคะ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกปัดด้วยนะคะ ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกปัดจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้ลูกค้าดูคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปส่งคันนี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ